เนี่ย
เอาหญ้าตายข้าวไม่ตายอีกทีนึงโอเค
ยาตายข้าวไม่ตายนี่เห็นไหมนี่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 
เอาลุงเกศถอนอันนี้หญ้ากระดูกไก่ของใหญ่นะเอาถอนโชว์หน่อย
ครับ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เน่าเละไม่ต้องห่วงนี่
โอ้ เน่าโคนเน่านะโคนเน่าเลย
โคนเน่าเลยเน่าไม่มีสิทธิ์จะขึ้นมาอีกแล้วนี่
โอ้โหครับ
ไม่มีสิทธิ์แล้วตายอย่างเขียดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่
ครับอันนี้ โอ้ครับผมครับผู้ใหญ่
เนี่ยรากเลิกเน่าหมดนี่
โอ้ โอ้ครับลุงผู้ใหญ่โอ้โหสุดยอดจริงๆ
สุดยอดยาเนี่ยดีแน่นอน
ครับนะ
100%
ครับลุงผู้ใหญ่
ไม่ต้องห่วง
แม่สุดยอดผู้ใหญ่เนาะ
ครับสุดยอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดึงแล้วหลุดเลยเนี่ยนี่นี่
ครับ นี่โอ้ดูข้อมันหน่อย
ดูข้อมันเน่าเลยเน่าล่างเนี่ย
อัน ครับอันนี้ก็ส่วน
เน่าล่างเลยเห็นไหมนี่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 
ใช่ด้วยโอ้
นี่
โอ้โหนะผู้ใหญ่เนาะ
โอ้โหสุดยอดหามานานแล้วเนี่ย
หามานานเพิ่งเจอนะ
ยา เพิ่งเจอในยาฆ่ากระดูกไก่เนี่ย
โอ้ อันนี้ฉีดมากี่วัน
อันนี้ฉีดมาประมาณ5 วันแล้ว
5 วันนะผู้ใหญ่นะโอ้โห
เนี่ย 5 วันแล้วเนี่ย
เน่าเลยนะใบม่วงแล้วก็โคนเน่ารากเน่าผู้ใหญ่
เน่า ถ้าลงเน่างี้นะแห้งเดี๋ยวมันจะแห้ง
ครับผู้ใหญ่
แห้งตายไปเนี่ยเหมือนเนี่ยพวกนี้แห้งตายหมดเลยเนี่ย
ครับผู้ใหญ่แต่ข้าวเขียวไม่นะ
ข้าวเขียวเนี่ยไหมข้าวไม่มีปัญหา
ขอแพงเนาะ อ๋อข้าวเขียวข้าวเขียว
ครับ ไม่กระทบไม่กระทบข้าว
หญ้าตายข้าวเขียวนะครับนะ โอเคครับครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับเยี่ยม
ครับ สวัสดีครับ <laughs>